สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนธันวาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ Strength 10 เหรียญ The Judgment แล้วก็มีไพ่4ดาบนะครับ ไพ่ Devil โอเคเท่าที่ดูนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะมีไพ่ Devil ปรากฏขึ้นมาไพ่ Devil เนี่ยนะครับบางคนอาจจะมีลักษณะของการที่จะมีปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูคลุมเครือดูไม่ค่อยชัดเจนนะครับแล้วก็ยิ่งมีในเรื่องของการมีไพ่สี่ดาบเกิดขึ้นเนาะมันดูมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับเขาอ่ะค่อนข้างดูนิ่งดูเงียบดูห่างดูหายไปดูไม่ค่อยแบบปะติดปะต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าที่ควรอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกวิตกกังวลกับในเรื่องของความสัมพันธ์นิดนึงนะครับอิทธิพลของดาวความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยได้เดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนมรณะนะครับแล้วอยู่ตรงนี้นานแล้วด้วยนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งในช่วงของปีหน้านะครับดาวคู่ครองของคุณจะเดินออกไปพบสุภะทีนี้แหละความรักของคุณจะสดใสมากๆเลยแต่ตอนนี้มันเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องระมัดระวังแต่ขนาดนั้นก็ยังมีในเรื่องของ10เหรียญเข้ามาแสดงว่าอะไรที่ดูนิ่งดูเงียบดูห่างไปดูไม่ชัดเจนเนี่ยกำลังจะค่อยๆมีโอกาสของการปลดล็อกนะครับกำลังจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงกลับมามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่ามีไพ่ The Judgment กับไพ่10เหรียญมาแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกำลังที่จะค่อยๆแบบถึงเวลาของการที่จะแบบสะสางเคลียร์หรืออาจจะค่อยๆมีโอกาสของการแบบปรับมุมมองปรับความคิดปรับอะไรเข้ากันได้ดีขึ้นหรือว่าอาจจะมีโอกาสของการที่คู่ของคนรักนั้นอาจจะหันกลับมาใส่ใจดูแลกับเราได้ดีขึ้นนะครับนี่ไพ่สเตรงเกิดขึ้นด้วยแปลว่าเขาอาจจะค่อยๆเข้มแข็งขึ้นมากับการที่อยากจะมีความรู้สึกดีๆกับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งแต่มันก็ต้องใช้เวลากับการที่เขากับเราต้องปรับในเรื่องของทัศนคติมุมมองความรู้สึกในสิ่งต่างๆพอไพ่มันการันตีขึ้นมาถึง10เหรียญ10เหรียญคือความมั่นคง10เหรียญคือหมายถึง มันเหมือนกับต้นเหรียญตรงนี้มันหมายถึงลักษณะของการเป็นต้นไม้ต้นไม้ก็เปรียบเสมือนการเป็นครอบครัวดังนั้นเนี่ยแปลว่าโอกาสของความสัมพันธ์ของคุณมันกำลังจะชัดเจนกำลังจะดีขึ้นจากการถูกปลดปล่อยนะครับไพ่ The Judgment คือการปลดล็อกการปลดปล่อยการถูก ปล่อยให้เป็นอิสระกับการจองจำประมาณนี้เนาะอันนี้ตามปริศนาไพ่ก็จะบอกว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นจากปัญหากับความไม่ชัดเจนใดๆหรือการที่เขาเนี่ยนะครับอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนไม่สม่ำเสมอกับคุณหรือมีอะไรที่มันดูทับซ้อนกับความสัมพันธ์เนี่ยจะค่อยๆลงตัวมากขึ้นทีนี้เรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันบ้างว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวกรกฎกันบ้างเขาคิดยังไงเพิ่มเติมขอไพ่เพิ่มเติมด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่6ไม้ Six of Wands นะครับแล้วก็เป็นไพ่ The World โอเคกงล้อแห่งโชคชะตาราชินีถือดาบ ไพ่ใบสุดท้ายราชินีถือถ้วยอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่2ดาบโอเคครับไพ่ค่อนข้างดูมีความหวังที่จะมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกที่ดีหรือสามารถที่จะเคลียร์ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคในสิ่งเหล่านี้ได้คืออยากจะบอกนิดนึงว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎมีดาวอังคารโคจรมากุมลัคนาของคุณและเล็งไปที่ดาวศุกร์นะครับเป็นดาวคู่มิตรเสน่หากันนะอยู่ในเรือน ลัคนาแล้วก็เรือนคู่ครองพอดีเลยดังนั้นโอกาสของความรักเนี่ยมันย่อมมีโอกาสดีๆความสำเร็จนะครับ The World ด้วยนะครับมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังนะ The Wheel of Fortune หมายถึงการเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้ความสัมพันธ์กลับมามีโอกาสดีๆกันได้อีกครั้งหนึ่งแต่มีราชินีถือดาบการที่เราเป็นราชินีถือดาบมันอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเราต้องจริงจังกับการที่จะต้อง เขาเรียกว่าเหมือนกับทำให้ความสัมพันธ์นั้นคงอยู่ต่อไปแต่บางครั้งการเป็นราชินีถือดาบมันอาจจะเป็นอะไรที่ตรงเกินไปเถนตรงอะนะครับมันเป็นตรงเหมือนไม้บรรทัดเกินไปบางครั้งเราก็ต้องใช้ราชินีถือถ้วยในการที่เราจะต้องมาเบรกมาผ่อนคลายบ้างเพราะว่าในความคิดของเขาบอกว่าคุณเป็นราชินีถือดาบที่อาจจะดูแบบ เผด็จการเกินไปเอาง่ายๆเขาคิดว่าคุณเผด็จการกับเขานะครับนะ The Strength แปลว่าเขาอะคิดว่าคุณสะกดข่มเขามากเกินไปนะครับกับการที่คุณเรียกร้องแบบนั้นแบบนี้จริงๆมันเป็นสิทธิชอบธรรมในสิ่งที่คุณเรียกร้องเพราะคุณอาจจะแบบ เขาเรียกไงนะเขาทำกับคุณไว้เยอะถูกไหมนะคุณก็แค่เรียกร้องในสิทธิ์ของคุณแต่เขากลับมองว่ามันเยอะเกินไปสำหรับเขานะอันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณต้องคิดแล้วก็ทบทวนด้วยนะครับว่าบางครั้ง ในหลายๆอย่างมันอาจจะดูว่าเขาผิดแต่ถ้าเราทำอะไรที่กดดันนะมันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดูเตลิดเปิดเปิงไปได้นะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าบางครั้งถ้าเราจะเอาทุกอย่างตรงเหมือนไม้บรรทัดทุกอย่างมันก็อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดหรือเราต้องการก็ได้นะครับตราบใดที่เรายังมีความรู้สึกว่าเรายังอยากได้เขาอยู่นะครับหรือเรายังไม่ได้อยากปล่อยเขาไปยกเว้นแต่คุณจะใจแข็งว่าคุณจะปล่อยเขาไปแล้วคุณไม่เอาแล้วนะครับอันนั้นอีกเรื่องใครที่อยากปล่อยเขาไปนะครับนะคือเขาอยากไปไหนก็ให้เขาไปเถอะนะเราไม่รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากได้เขาแล้ว นะบางคนเนี่ยมีคนมาคอมเมนต์หลายคนอยู่ว่าไม่ได้อยากได้เขาแล้วโอเคถ้าคุณไม่ได้อยากได้เขาแล้วคุณไม่ได้เสียดายกับสิ่งที่คุณแบบ ทำอะไรไว้กับเขาแล้วหรือเขามีอะไรที่ดีโมเมนต์ที่ดีกับเราแล้วนะครับคุณอยากปล่อยเขาไปคุณก็ปล่อยเขาไปเลยนะครับคุณก็ได้ shutdown ไปเลยจบไปเลยเราเปลี่ยนใหม่ซะนะครับเปลี่ยนแปลงใหม่ซะเราจะได้แบบทำอะไรให้มันดูชัดเจนสำหรับตัวเราให้ดีที่สุดเราจะได้หาคนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราได้แบบนั้นเป็นต้นเพราะคุณจะเป็นอิสระในไม่ช้านี้สำหรับใครที่ต้องการเป็นอิสระกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ถ้าเกิดใครที่ฟังแล้วยังมีความรู้สึกว่าฉันยังไม่ได้อยากเลิกกับเขานะฉันยังรักเขาอยู่นะฉันยังมีความรู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดเขายอมปรับฉันก็ยอมเปลี่ยนฉันก็ยอมพร้อมที่จะแบบ อารมณ์อร่วยไปโอเคฉันยอมที่จะแบบทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นยังคงอยู่ต่อแบบนี้นะครับคืออยากจะบอกว่าผมไม่ตัดสินแทนใครเนาะเพราะว่าความรักของคุณคุณต้องตัดสินเองนะครับเนาะถ้าเกิดคนที่ยังมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้อยากปล่อยเขาไปมันก็ยังมีทางออกนะครับไพ่เขาไม่ได้แบบใจร้ายว่าแบบมันไม่มีทางออกให้สำหรับใครที่ยังอยากมีความรู้สึกดีๆคุณอยากมีความรู้สึกดีแต่คุณต้องไม่ลืมกับการที่จะต้องเป็นตัวของตัวเองเพราะว่าอะไรครับราชินีถือดาบมาคุณก็ต้องเป็นตัวของตัวเองนิดหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องยอมที่จะต้องแบบอารมณ์อร่วยนิดนึงเนาะราชินีถือถ้วยราชินีถือถ้วยเนี่ยเทน้ำลงนะครับมันหมายถึงสัญลักษณ์ของความมั่นคงที่เรามีความรู้สึกว่าเราต้องใช้การเอาชนะใจของเขาให้ได้หรือการที่เราจะต้องแบบทำให้ทุกอย่างมันดูมี อนาคตที่ดีนะครับคือถ้าเราวางอนาคตที่ดีสำหรับเรากับเขาไว้เนี่ยถ้าเขาเห็นในทิศทางที่ดีเขาก็คงจะไปกับเรานะถูกไหมเพราะมันมีความรู้สึกที่ว่ามี6ไม้มาด้วย6ไม้แปลว่าชัยชนะแปลว่าความสำเร็จแปลว่าสิ่งที่คุณทำมันมีโอกาสสำเร็จได้ถ้าคุณมีอิทธิพลในใจของเขามากเพียงพอการมีอิทธิพลในใจของเขาคือเป็นในทางที่แบบว่า ค่อยพูดค่อยจาหรือค่อยๆเคลียร์กันไปไม่ได้แปลว่าจะยกโทษให้เขาทุกอย่างไม่ได้แปลว่าเราจะเป็นสีทนได้แต่มันเป็นความเข้าใจมันเป็นการปรับมันเป็นการสมดุลการ balance นะครับกับความสัมพันธ์ถ้าคุณคิดว่าคุณยังพอที่จะไปกับเขาต่อได้นะครับอันนี้ค่อยมาฟังแต่ถ้าคุณคิดว่ามันไม่มีอนาคตคุณก็อย่าไปเลยนะครับเพราะว่าการที่เราวนลูปกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยอะไรอะไรมันก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับต่อให้กลับมามันก็ยังมืดมนอยู่เหมือนเดิมอันนี้โอเคมันหมดสถานภาพไปแล้วมันอาจจะ expire ไปแล้วเราก็ให้มันจบไปแต่ถ้าเกิดใครมีความรู้สึกว่าเรายังพอที่จะมีอนาคตนะเขาก็ยังดีกับเรานะเขาก็ยังใส่ใจเรานะแต่แค่คิดว่าบางครั้งเขาอาจจะแค่ แบบเขาเรียกไงดีล่ะเหมือนอาจจะแบบปล่อยปละละเลยเราไปในบางครั้งบางคราวอันเนี้ยโอเคมันเป็นเรื่องของสามีภรรยามันเป็นเรื่องของแฟนที่เขากับเราจะต้องเคลียร์กันโอเคมันก็เคลียร์กันก็ใช้เวลากับการที่ต้องปรับต้องเข้าใจต้องเคลียร์กันซะมันจะได้ทำให้ทุกอย่างดูเป็นไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนะครับเพราะถ้าเกิดเขาบอกว่าคุณยอมอ่อนให้เขาบ้างนิดนึงนะครับแล้วก็พยายามที่จะ ใส่ใจดูแลกับเขามากขึ้นกว่านี้มันก็อาจจะยอมเหมือนกับเขาอาจจะยอมที่จะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับหรือเทรนตัวเองเพื่อที่จะทำให้เขากลับมามีโอกาสที่ดีที่จะแสดงความรู้สึกดีๆหรืออาจจะมีโอกาสของการที่เขากับเราจะสามารถเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกที่มั่นคงต่อกันได้มากขึ้นแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อันนี้ไพ่บอกแบบประมาณนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะจริงหรือไม่จริงเท่าไหร่แต่ในตามโหราศาสตร์ไทยเขาก็บอกอังคารเล็งศุกร์นะครับหมายของความสัมพันธ์คุณยังมีเสน่ห์ดึงดูดใจที่จะทำให้เขามีความรู้สึกที่ยังอยากอยู่กับคุณอยู่นะครับนะแล้วก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างกลับมามีโอกาสดีๆความรักดีๆกลับมาที่จะเข้าใจและเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งจากกงล้อแห่งโชคลาภแล้วก็จากไพ่ The World The World หมายถึงการสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือคุณมีโอกาสที่จะไป เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศกับเขานะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงปลายปีบางคนอาจจะไปออกเดทไปฮันนีมูนกันเพื่อเติมความหวานความรักให้กับกันและกันก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีความสุขความสมหวังเลยนะเท่าที่ดูเพราะว่ามันถูกการปลดล็อกแล้วนะแปลว่าโอกาสของการที่คุณกับเขาจะยังมีโอกาสของความสุขความสมหวังความชื่นมื่นกันยังพอมีนะครับและมันมีโอกาสที่คุณจะยังมีความคิดมีสติปัญญากับการที่จะใช้เหตุและผลกับการที่จะเคลียร์ทุกอย่างนะครับเพราะ Strength หมายถึงการเคลียร์ปัญหาอะไรที่ยากคุณก็สามารถปรับและเคลียร์ได้ลงตัว10เหรียญคือความมั่นคงการเป็นครอบครัวการเป็นความรักการเป็นคู่ครองที่ดีกับกันและกันนะครับ10เหรียญเนี่ยคล้าย10ถ้วยเลยแต่ว่ามันดีกว่า10ถ้วยตรงที่ว่ามันมีความมั่นคงด้วยนะครับสอดแทรกเข้าไปเพราะว่า10ถ้วยไม่มีความมั่นคงนะแต่10เหรียญมีความมั่นคงด้วยนั่นแปลว่าคุณกับเขาจะค่อยๆมีการสะสมความมั่นคงความรู้สึกสิ่งดีๆให้กับกันและกันมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้สวยหรูขนาดนี้หรอกเพราะว่าดาวคู่ของคุณยังตกในภพเรือนมรณะอยู่แต่มันจะดีขึ้นหรือมันจะสามารถสะสางและคลี่คลายปัญหาแล้วกลับมามีโอกาสที่จะเป็นครอบครัวกลับมาเป็นคู่กันได้อันนี้ต่างหากแหละที่ไพ่อยากจะบอกนะครับก็โอเคเนาะสำหรับชาวราศีกรกฎมากน้อยแล้วแต่ตัวคุณจะใช้ความอดทนและความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาในสิ่งที่ เจอกันอะไรประมาณนี้ ก็ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวม แต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ได้ที่ boopaya นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ